ทั้ง 3 คันนี่เป็นพี่น้องที่สั่งเข้ามาคนเดียวนะครับ คันเมตร 20 เซนสองคัน คันเมตร 60 คันหนึ่งนะครับ เป็นสามคัน อ่ะ เดี๋ยวสิมารีวิวคันเมตร 20 ให้ฟังนะครับ ทำนองเติร์ดๆ นะครับ ตามสั่งครับ ใบแรก ครับ ทำนองใบแรกคันแรกนะครับ ก็จะดังเร็วๆ เติร์ดๆ นะครับ เพราะว่าคันสั้นนะครับ ใบสั้นนะครับ คันสั้นใบเล็กนะครับ ทำนองก็จะ รอบก็จะจัดจักหน่อยนะครับ จักหน่อยครับ ขออนุญาตวางกล้องก่อนนะครับ สำหรับคันแรกนะครับ คันเมตร 20 แดดนะครับตอนนี้ อ่ะ สำหรับคันนี้ก็ผ่านพ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้เต็มที่ส่ำนี้นะครับ คันปรับช้า คันปรับอ่อนกว่านี้ ย้านมันเล่นได้บ่ดนนะครับ ธนูคันมันก็สิโยมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งคันที่สองครับ เมตร 20 เซนนะครับ ตัวนี้ครับ คือกัน แต่ตัวนี้เสียงสิเร็วกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นขอแบบเติร์ดๆ นะครับ ตัวนี้เพิ่นจะเอาไปให้ลูกเพิ่นนะครับ ลูกชายเพิ่นนะครับ เดี๋ยวมาเล่าฟังนะครับ คันที่สองครับ เมตร 20 เซน เริ่มครับ พอได้ฟังครับ ครับ ดังเติ๊ดๆ นะครับ ทำนองอย่างดีนะครับ ใบนี้ครับ ขึ้นฟ้านี่ก็จะดังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทำนองใบนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังกันอีกคันนะครับ ฮ้อนแดดนะครับพี่น้อง นี่ครับ สำหรับคันเมตร 20 คันนี้ก็ผ่านพ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ เพิ่นสั่งเข้ามาสามคันนะครับ แล้วก็เสื้อบ่าวเจ๋งคนอุบลเบอร์ S สามตัวนะครับ ให้ลูกให้หลานเพิ่นนะครับ ครับ อ่ะ หลังจากที่ฟังแบบเติ๊ดๆ ไปแล้วนะครับ บาดนี้มาฟังแบบสายโยนกลางๆ นะครับ ใบ 14 มิลนะครับ คันเมตร 60 นะครับ เพิ่นจะเอาไปใส่ว่าวก้านลานนะครับ ที่เพิ่นเคยสั่งกับผมไปนะครับ ปี 2565 นะครับ ปีเมื่อกี้นะครับ ปีนี้ก็ 2566 นะครับ เดี๋ยวมาฟังครับ คันเมตร 6 นะครับ พี่น้อง คันเมตร 60 ใบ 14 มิล อ่ะ พอได้ฟังครับ กลางๆ นะครับ เอาประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ก็บ่ได้แกว่งแฮงนะครับ ฮ้อนแดดครับ ครับ อ่ะ พอได้ฟังนะครับ สำหรับสามคันนี้นะครับ สวัสดีครับ